สวัสดีครับผม มาครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพามาชมรถหล่อกันหน่อยนะครับผม Ford เจ็ดแปดสี่ศูนย์ Turbo ทอสีทอครับผมโอ้ยสีทอครับสีรถแม่งเข้ากันขนาดครับ ครับวันนี้มาเล่นฝุ่นครับวันนี้มาเล่นฝุ่น วันนี้มาตีหางพรวนนะครับ ตีหางพรวนครับก่อนสิลงหางสาม แต่ว่าหนาดินมันก็เริ่มแห้งแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นดินเหนียวนะครับรอบนี้ ไถบ่เข่านะครับ ไถบ่เข่าเลยครับแต่ว่าก็โอ้ แย่อยู่ครับ <laughs> อันดินเหนียวเป็นสี่แล้วครับผม แต่ว่าพอไถหางสามมันก็จะซุ่มอยู่หรอมั้งเนาะ นี่ครับดินเหนียวดินเหนียว ครับรถนี่บ่สามารถเข้าเอ้ย กล้องนี่บ่สามารถเข้าไปใกล้รถได้เลยครับ <laughs> ง่ายแห้งเสียเหลือเกินนะครับผม ครับหางสั่นดืดๆๆเลยครับมันแข็งครับ แต่ว่าวันนี้เขามากันสี่ลำนะครับ นะครับอันนั้นก็จะเป็น แปดห้าสี่ศูนย์ครับ อันนี้เป็นเมสซี่สี่เจ็ดศูนย์แปด แล้วก็คันนู้นนะครับ เป็น เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพามาชมเจ็ดแปดก่อนครับ ไปงานนี่ งานนี้ครับไอ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์นะครับผม สี่คันมีตู้แอร์คันเดียวนะครับผม ผู้ใดครับตู้แอร์ก็สบายอย่างน้อยนะครับแอร์เย็น เว้ยดมฝุ่นน้ำมู <laughs> มึงก็หรอครับโอ้จะเข้าใกล้ได้สิครับ ง่ายครับง่ายเนี่ย อ่ะ เอ็ม แปดห้า เรามาแล้ว ตัวแรงอีกรุ่นนะครับแปดสิบห้าแรงม้าพลังเทอร์โบ อ่ะหลบหลบสักหน่อยเฮ้าหลบสักหน่อย มันไงไม่ยังดอกครับ ไงแห้ง โอ้ดินแข็งครับ ดินเหนียว ไถหางสามมาลงนี่ปูบ่เกิดกักๆผมว่านี่ เอา เอ็มแปดห้าสี่ศูนย์เรา สู่เขาสู่เขาไอ้สู่เขา แมสดำๆกลายเป็นแมสขาวหมดแล้วครับ ยังไง เดี๋ยวแข็ง <laughs> ตอนเปียกกระไถมาได้ครับมืนตอนแห้งกระแก้น นี่แหละครับ ความ ความเป็นดินเหนียวของมันมันมันอุปสรรคมันหลายครับ จวดไอ้ เออ ช่วงนี้กับว่าคักมาได้แล้วครับ <laughs> มันไง นี่ครับมึงไงผานมาเขาเลยอ่ะ ตรงนี้สงสัยจะเป็นหัวโพ้นนะครับมองเพิ่น มองเพิ่นเกตดินลง หางสามไทยบ่เขาแล้วครับแบบนี้ ต้องถอยย่ำ <laughs> ขนาดถอยย่ำยังไม่อยากเข่าอยู่ครับมันแข็งแห้ง มันเป็นแข็งแรงนะแข็งแห้งแข็งแห้ง มันแข็งคักนะ มันแข็งเกินไป <laughs> เอามาแล้ว เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ตัวแรงของเรา <laughs> เหยียบเป็นเหยียบขั้นนี้ มองแหงก็แหงมองเปียกก็เปียกครับโอ้ดินเหนียวเป็นสิบ่ ถ้าเกินนี่ก็งามขนาดแล้วครับอ้อย แต่ว่ามันจะปลูกท่านบ่ยันแต่มันแห้งก่อนนะครับ แล้วพี่ใหญ่เราก็มาแล้ว โอ้ไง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  เอา ไปไป โอ้ครับเลี้ยวไปเห็นอีกขั้นหนึ่งเลย มึงมึงมึงความแข็งของดิน ผานซีที่ว่าสามารถไถเข่าเลยครับ <laughs> ผานซีที่ขนาดนักๆยังไถบ่เข่า ซี เอ็ม ที เจอแบบนี้ก็เสร็จสิครับ เอาเขาจะตำดากันแล้วนี่ ไปใส่นอกันนะอ๋อ เกตไม่ออกนะครับ มาแล้วมาแล้ว เสียงหอนเทอร์โบมันสุดยอดอีหลีครับ <laughs> เออแข็งครับแข็งเนี่ย เจอดินเหนียวหางยังกับหางยังท้อ <laughs> ไปว่าเป็นแล้วครับผม เพราะว่ารุ่นใด รถใหญ่รถน้อยคือกันเบิดนะครับเจอดินแข็งแข็งกันสิ สังเกตผานครับสังเกตผาน รุ่นขนาดใบจักยังบ่ลงนะครับ นะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับของดิน มองแข็งกระไถพวกเขามองเปียกกระไถ สุดผานหมดแล้วครับ <laughs> เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับพามาชม เจ็ดแปดสี่ศูนย์ วี เอส เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปทายขั้นใดไปทายอยู่ใส ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะไม่ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ